สวัสดีครับ อันนี้จะเป็นการทดสอบให้ดูนะครับว่าเครื่อง iPhone สี่ ไม่มีเสียงนะฮะ นี่นะครับ ปุ๊บ เรามาดูกันก่อนนะฮะ ว่าการตั้งค่าเสียงเป็นอย่างไร นี่นะครับ โหมดของเสียง เปิด เปิด อืม อย่างนี้ อ่า มีเสียง ปรับเปลี่ยนด้วยปุ่ม ผมเปิดไว้นะครับ ล็อกเสียง ล็อกปุ่มแป้นพิมพ์ เปิดไว้หมด โอเคฮะ ออกมานะครับ เริ่มที่ปุ่มเพิ่มเสียง อ้าว ไม่ขึ้น เป็นแถบตรงนี้นะครับ ถ้าใครใช้ iPhone iPad iPod จะรู้ว่ามันจะมีแถบ กดลดเสียง ก็ไม่ได้ครับ ไม่ขึ้น อืม อ่ะละ ติดตัวล็อกหรือเปล่า อ่า กดสั่นไว้ ขึ้นแล้ว กดแล้ว ไม่ได้นะครับ ใช้ไม่ได้ อืม ลองใช้โหมดตรงนี้ช่วย อ้าว ลดได้ เพิ่มได้นะครับ โอเค ผมเพิ่มไว้ให้สุด จากนั้นผมลองกดปุ่มล็อก ไม่มีเสียง นี่ครับ ผมล็อกให้ดูใหม่นะครับ อ่า จอไว้ใกล้ๆกล้องนะครับ ผมกดนะครับ ไม่ติดเสียงปุ่มที่ผมกด อ่า ไม่มีเสียงของปุ่มล็อก นี้ ผมลองกดแป้นพิมพ์ อ่า ฟังนะครับ ปึ๊ก ปึ๊ก ไม่มีเสียง ลองเข้าเกมดูนะครับ เข้าเกม นี่ครับ เข้าเกมมาแล้วครับ กดปุ่มเพิ่ม เพิ่มเสียง ลดเสียงไม่ได้ ล็อกไว้ไหม อืม ไม่ได้ล็อก ลองกดเล่นเกมดูนะครับ อืม ใครเล่นเกมนี้ไม่รู้ว่าหน้านี้มีเสียงไหมบอกผมด้วยนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน นี่ฮะ ลองกดเล่น ไม่มีเสียงนะครับ กดล็อกเครื่อง ไม่มีเสียงล็อก ปึ๊บ ลองเข้าเล่น YouTube นะครับ เข้าที่ Safari อ่า ผมเล่นวิดีโอที่ค้างไว้ นี่ครับ อ่า ลองฟังดูฮะ มีเสียงไหมครับ อ่ะ เผื่อใครหาว่าผมปิดเสียงไว้ อ่า ผมเพิ่มเสียงไม่ได้ ลดเสียงไม่ได้ ล็อกไว้หรือเปล่า ไม่ได้ ไม่มีเสียง อ่ะ ใช้ตรงนี้ล่ะ อ้าว ชึบ ชึบ กดแล้วค้างครับ ไม่ไป หรือเปิดเสียงใน YouTube หรือเปล่า เฮ้ มันไม่มี ไม่มีนะครับ <laughs> โอเคนะครับ ไม่มีนะครับ อืม แต่ถ้าเป็นเสียงเรียกเข้า อ้าว มีเสียง คราวนี้เดี๋ยวผมจะลองใช้โทรศัพท์ของผมนะฮะ โทรเข้าเครื่อง อ้าว ลืมไปไม่มีซิมนะครับ ขอโทษด้วยครับ ครับผม ก็อย่างที่เห็นนะฮะ อ้าว เผื่อใครไม่แน่ใจว่า iPhone อะไรนะครับ นี่ครับ อืม กล้องอาจจะช้า สงสัยจะไม่เห็น เดี๋ยวไปดูรูปนิ่งเอาแล้วกันนะครับ ครับผม อ่ะ ลองกล้องสักหน่อย กล้อง ลองถ่ายรูป ไม่มีเสียงกล้องครับ ถ่ายกี่รูป ก็ไม่มีเสียงกล้องครับ อย่างที่เห็นนะครับ ครับผม iPhone สี่ เครื่องนี้ซื้อมาวันที่ แปด ธันวาคม ปี พศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ ช่วงเวลาคงแถวๆ สามโมง สี่โมงครับ แถวๆนั้นนะครับ <laughs> ยังไม่ถึงเดือนเลยครับ เจ๊งซะแล้ว ขอบคุณครับ